สวัสดีค่ะทุกคน Morning ค่ะ วันนี้นะคะครูปุ้ยจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการให้พลังใจตัวเองนะคะ แบบยอดมนุษย์ ให้พลังใจตัวเองแบบยอดมนุษย์นะคะ บางคนแบบเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆบางคนขี้นะคะ เป็นคนแบบชอบขี้ขี้บ่นขี้เหนื่อยขี้ ท้อแท้อะไรอย่างนี้นะคะเรามาดูเทคนิคการให้พลังใจของเราแบบยอดมนุษย์นะคะ อันดับแรกนะคะ ก็เริ่มจากตัวเราก่อนครูปุ้ยแบ่งปันมาตลอดนะคะทำให้ตัวเองสดใส ปากแดงนะคะ มีคิ้วนิดนึง มีแก้มนิดนึง เริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสดใส หนึ่งถ้าหากว่าเราสดใสเราดูมีสีสัน เราเองนะคะ ก็จะมีพลังนะคะ มีพลัง โดยปริยายทุกคนไม่เชื่อต้องลองนะคะ ไม่เชื่อต้องลองทำนะคะ แล้วก็คนอื่นที่เขามองเราทุกคน เขาก็มีพลังไปด้วยเห็นไหมคะ ก็ ปัดแก้มนิดนึงทุกคน เนี่ยลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองดูมีสีสันนะคะ เริ่มจากกายภาพข้างนอกก่อนนะคะ เห็นไหม ภายนอกอันนี้คือโลกภายนอกของเรานะคะ ก็ต้องสดใสก่อน เขาเรียกว่ากายนำจิตทุกคน เขาเรียกว่ากายนำจิตนะเห็นไหมคะ ก็ทำให้ตัวเองดูมีสีสัน นิดนึง เห็นไหมคะ เราก็จะดูมีกงมีแก้มขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ ดูแก้มดงๆแดงๆมีดูมีสีสัน เราเองก็มีพลังนะคะต่อไปนะคะ นอกจากเราทำตัวให้ตัวเราเองเนี่ยสดใสแล้วนะคะ มันก็จะดูแบบเฟรชชี่ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราเนี่ยเก็บสะสมความมั่นใจ นะคะ เก็บสะสมความมั่นใจเล็กๆน้อยๆที่เราเคยสร้างมันได้มาก่อนหน้า เราอาจจะเคยทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะคะ เราก็ให้พลังใจตัวเอง เก็บสะสมความมั่นใจว่า เฮ้ย เราเคยทำได้ เราเคยทำนู่นทำนี่ได้ เรื่องต่อไปเราก็ต้องทำได้เหมือนกัน วันนี้เราก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ เก็บสะสมให้พลังตัวเองนะคะ พลังใจเราไม่สามารถเก็บ คือไม่ได้มาจากคนอื่น ไม่ได้เกิดจากการให้คนอื่นยอมรับนะคะ มันเกิดจากตัวเราเอง ดังนั้นเราต้องเก็บความเชื่อมั่นเล็กๆน้อยๆที่เราเคยทำได้นะคะ พอกพูนเพิ่มพูนเรื่อยๆ แล้วเราจะมีความมีพลังขึ้นมา แล้วก็นะคะ อันที่สองคือเก็บสะสมความสำเร็จที่เราเคยทำได้ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อกี้เราเก็บความมั่นใจ จากตัวเรา จากโลกภายนอก จากการให้กำลังใจ เก็บสะสมความสำเร็จที่เราเคยทำได้ เราเคยอาจจะสอบผ่านมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เราก็ต้องสอบผ่านได้อีก เราเคยขายได้ สมมติเราขายแชมพูเนี่ยนะคะแชมพูคนที่เคยขาย คนที่ขายไม่ได้ แต่เคยขายได้เราก็ต้องบอกตัวเองว่าเราเคยขายได้ รอบนี้เราก็ต้องขายได้ แล้วเราจะขายดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราเคยทำงานอะไรสำเร็จมาก่อนหน้า เราเก็บให้เก็บสะสมความสำเร็จนะคะ ในทุกๆความสำเร็จ ทุกๆยอด ทุกๆขนาดความสำเร็จเก็บขึ้นมานะคะ ให้มองหาแต่ความสำเร็จของตัวเองนะคะ ที่เราเคยทำได้ ไปบวกกับความสำเร็จของคนอื่นที่เป็นพลังใจที่เป็นไอดอลของเรานะคะ ว่าถ้าหากว่าเขาทำได้เราก็ทำได้เฮ้ยเราเคยทำได้นี่หว่าเดี๋ยวเราก็ทำได้อีกเห็นไหมคะ แค่นี้นะคะเราก็สามารถมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วพลังใจเราก็จะทำมาเราก็จะมากขึ้นนะคะ คนที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เขาจะต้อง มีพลังตลอดเวลา มี energy นะคะ มีพลังใจ พลังกายตลอดเวลานะคะ ซึ่งเกิดจากการที่เราสร้างขึ้นมาเอง สร้างขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ต้องไปรอให้ใครยอมรับนะคะ ว่าฉันเก่งเรื่องนี้ คนนั้นเก่งเรื่อง ไม่ต้องนะคะ เราเก็บสะสมของเรา เราจะทำอะไร เราก็ เพิ่มพลังพลังพลังขึ้นมาเหมือนกับที่เวลาเขาบอกไฟไหม้แล้วสามารถยกตู้เย็นได้นั่นแหละนะคะ ตัวเล็กๆแต่สามารถยกตู้เย็นได้นะคะ เหมือนกันนะคะ พลังมันมาแบบนั้น คือมาจากโลกภายในของเรานะคะ เชื่อว่านะคะคลิปวันนี้นะคะ น่าจะเป็นเชื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอน ใครไม่มีพลังนะคะ มาฟังคลิปนี้รับรองมีพลังมากขึ้นแน่นอน วันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ